สวัสดีครับผมก็เดี๋ยวมาพูดถึง พี่เบสเนาะ พี่เบสก็จากที่ผมลองทดลองใช้นะฮะ ก็เป็นตัวละครที่เก่งนะฮะแต่กิน HP ค่อนข้างสูงนะแล้วก็มีโอกาสที่จะ ตายนะผมเพราะว่าพี่แกใช้ HP จ่ายเพื่อเสริมความสามารถตัวเองเยอะพอสมควรนะฮะใครที่มี Luocha ก็เล่นง่ายหน่อยใครที่มีตัวละครฮิวอื่นก็อาจจะต้องปรับทีมให้มันเข้านะอาจจะต้องมีตัวโล่มาเพิ่มอะไรประมาณนี้ ก็มาดู skill คร่าวๆของพี่เบสกันนิดหนึ่งนะฮะ สำหรับความสามารถนะ มาดูครับผมพรสวรรค์นะ เมื่อเบสโดนโจมตีหรือทำการโจมตีเนี่ยจะชาร์จอาจจะเก็บชาร์จให้ตัวเองครับผมเมื่อครบ5ชาร์จทำการโจมตีศัตรูทั้งหมด1ครั้งครับผมสร้างความเสียหายรวม 38% ครับผมบวกกับ Max HP อีก 96% นะฮะแล้วก็ฟื้นฟูตัวเองอีก 25% ของ Max HP ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ basic มันนะผมแล้วก็มีการอัพความสามารถเพิ่มขึ้นหลังจากอัพ skill trait พวกนี้เนาะ skill นั่นแหละครับผมมันจะมีความสามารถเป็น passive เสริมขึ้นมาเนาะ ก็จะเป็นอันแรกเป็น Vita Infinita นะครับผมเมื่อ HP ตัวเองเนี่ยเท่ากับ 50% หรือต่ำกว่า 50% เนี่ยจะทำการ heal เพิ่มปริมาณ heal เพิ่มขึ้นอีก 20% นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Cyclone of Destruction นะครับผม damage ที่เกิดจากพรสวรรค์ก็จะแรงขึ้นอีก 20% นะฮะก็จะกลายไอ้ตรง damage กลายเป็น 58 นะครับผมไอ้ตรง heal จาก 25 กลายเป็น 45 นะฮะ ผมเข้าใจไม่น่าเข้าใจผิดนะครับเพราะผมออกไปดูตอนมันเลเวล 1 แล้ว มันก็แบบนี้เลยนะ 25% แสดงว่าถ้ามันเพิ่มไปอีกเนี่ยก็จะกลายเป็น 45% หวังว่าจะเข้าใจไม่ผิดเนาะ มาถึงเทคนิคก็ผม Karma Y นะครับผม Karma Y เนี่ยก็คือ ทำการจ่าย HP ตัวเองเข้าไป 20% นะฮะของ HP เนาะแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับผม 40% ของ Max HP นะครับผมครับผมก็คือแบบกด E ใส่ตอนที่เข้ามาฉากต่อสู้เนี่ยก็คือแบบตัดเลือดมอนเลยแล้วก็ทำลายจุดอ่อนนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าแบบ มันเป็นการจ่ายด้วยเลือดเนาะก็น่าจะมีความโหดเพิ่มมากกว่าตัวละครปกตินะเนี่ยนะครับผมความโหดของพวกสายใช้เลือดเนาะเกมค่ายmihoyo มาถึง skill ต่อสู้ผม Hellscape นะครับผมเมื่อทำการกดจะทำการ buff ตัวเองนะฮะเมื่อว่าตัวเองเนี่ย skill นี้จะไม่สามารถใช้ได้3 turn นะครับผมก็คือมัน buff ตัวเอง3 turn นั่นแหละมันถึงใช้ไม่ได้นะฮะก็จะทำให้ตัวเองสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 33% จากการโจมตีปกติเนาะเมื่อเรากดนี่ปั๊บให้เราย้ายมาที่การโจมตีปกตินะฮะมันจะมา buff ตรงนี้นะ <coughs> Forest of Swords นะครับผมใช้ HP ตัวเอง10% นะผมจาก Max HP เรานะสร้างความเสียหายรวม 30% ครับผมแล้วก็บวก 90% ของ Max HP เรานะครับผมให้กับศัตรู1ตัวพร้อมทั้งสร้างความเสียหายให้กับศัตรูรอบข้างซ้ายขวานะฮะอีก 14% ของ ATK แล้วก็ 30% ของ Max HP นะครับผม แล้วก็มาถึงไอตัวความสามารถเพิ่มเติมเนาะภาษีเพิ่มเติมมันก็คือหลังจากปล่อยการโจมตีปกติครับผมโดนสู่เป้าหมายที่ติดสถานะจุดอ่อนของ Blade นะ จะฟื้นฟู HP อ๋อไม่ใช่ของ Blade สิจุดอ่อนอะไรก็ได้นะครับผมน่าจะเป็นพวกแบบสายลมแบบ อะไรแบบโดนตีจุดอ่อนหัวมึนอะไรประมาณนั้นนะผมก้มหัวนะก็จะทำการฟื้นฟูตัวเอง 5% ของ HP นะครับผมแล้วก็บวกให้อีก101นะฮะเป็นตัวเลขกลมๆนะครับผมก็อาจจะกลัวเราตายนะ <laughs> วันนี้ โอเคแล้วก็มาถึงท่าไม่ตายนะฮะแปลง HP ปัจจุบันของ Blade ให้เป็น 50% ของ HP สูงสุดนะครับผมก็คือตัดเลือดลงมานี่เองนะฮะ สร้างความเสียหายรวม 30% ของ ATK Blade นะครับผมแล้วก็บวก 90% ของ HP สูงสุด บวกอีก 90% ของจำนวน HP ที่เสียไปในการต่อสู้ครั้งนี้ให้แก่ฝ่ายศัตรู1ตัวครับผมแล้วก็พร้อมสร้างความเสียหายลม14% ครับผมบวกกับ 30% ของ HP แล้วก็ 30% ของHP ที่เสียไปในการสู้ครั้งนี้นะให้กับศัตรูใกล้เคียงที่ผมซ้ายขวานั่นเองนะฮะ จำนวนพวก HP ที่เสียไปในการสู้นี้จะสูงสุดไม่เกิน 90% นะครับผมก็คือมันจะทำการจ่าย HP ตัวเองไปครับผมเมื่อมันทำการจ่ายเนี่ยไอ้ตัวที่เสียไปหรือเลือดที่มันใช้ระหว่างทางก่อนจะมากด ulti เนี่ยมันก็จะเป็นการ buff ให้ ulti มันแรงขึ้นนั่นเองครับผมเข้าใจง่ายๆเนาะเข้าใจเดี๋ยวถ้าเกิดอยากเอาลึกก็มานั่งอ่านเองนะครับผมถ้าผมพูดยาวไปมันก็จะงงนะ โอเคมาดู Light Cone นะ Light Cone มันก็จะเป็นการ buff ง่ายๆนะครับผมก็คือเพิ่มอัตราคีให้ผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 18% นะฮะอันนี้โคตรโหดเลยนะไอ้ Light Cone แบบนี้นะควรจะมานะฮะ <laughs> แล้วก็เพิ่มmax HP ให้อีก 18% ครับผมหลังจากผู้สวมใส่ถูกโจมตีหรือใช้ HP ของตัวเองจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 24% ครับผมโดยเอฟเฟกต์ที่จะหายไปหลังจากผู้สวมใส่ทำการโจมตีก็คือ ไม่ว่า Blade จะจ่าย HP ไปหรือโดนโจมตีเนี่ยBlade ก็จะตีแรงขึ้น 24% หรือใครที่ใส่อันนี้ก็ช่างครับผม <coughs> หลังจากที่ทำการโจมตีไป 24% ตรงนี้จะหายไปครับผมก็ประมาณนี้นะฮะทีนี้เราก็จะ มาลองตีมอนกันดูนะครับผมเดี๋ยวผมพูดไปก่อนนะมันมี relic ใหม่ของ Blade อยู่นะฮะมันของประจำ Blade มันมานะ
もう少し近づいて。
โอ้เดี๋ยวผมหลบก่อน ก็ต้องมาลองไปแช่นั้นดูนะครับผมเป็นของ Blade นี่แหละอ่ะโอเคเรากดไปแล้วผมจุดอ่อนเนาะ ทีนี้ผมจะไม่สนใจเลยนะครับผมจะใช้แต่ Blade อย่างเดียวนะฮะ เนี่ยเมื่อเข้ามานะฮะเห็นไหมมันติดจุดอ่อนลมไปแล้วนะแล้วก็มีการโดนโจมตีไปอีกนิดหนึ่งนะฮะผมจะโจมตีแค่ตรงกลางนะ
まだ優勢ではありません。
ฮะ แล้วก็ทำการโจมตีปกติเข้าไปครับผม
送ってやる。
<coughs> แล้วก็ทำการ buff ตัวเองครับผมมันจะเป็นการจ่าย HP ตัวเองนะฮะ
生はなした。
ตูมเข้าไปฮะเห็นไหมจมหลอดเลยแล้วทีนี้การตีปกติก็จะเสริมขึ้นก็กลายเป็นซอสนะครับผมเนี่ยเราทำการโจมตีเข้าไปนี่รอบข้างจะโดนด้วยทีนี้ดูนะฮะ ulti ผมเนี่ยนี่ฮะอันนี้จากพลสวรรค์จะสวนนะฮะแล้วก็มีการหิวตัวเองขึ้นมา ทีนี้เราจะมาดูที่ ulti นะ นี่ตอนนี้เราเสียเลือดไปเยอะมากนะฮะ
敵データ収集完了。
เราเอ้ยโอ้โหชิบหายผมกดเลข1ไปโดนเลข2อ่ะใช้ไปเถอะ
捕獲マーク起動。
เดี๋ยวจะให้ดู
愉快な反撃の時間です。
skill พี่แก pure ๆนะแต่มันกดผิดนะแต่ช่างมันฮะเราคิดว่ามันโดนแรงขึ้น 20% ก็แล้วกันนะ
まだ立ち上がりますか？
จิ๋วเข้าไปครับผมอ่ะผมกดเลข1นะทีนี้เป็น ulti พี่แกนะฮะ
俺には届かぬ。
นี่
皆を招こう。
ฟันเข้าไปฮะ Damage ก็สุดยอดนะครับผมคือจะไปเก่งเรื่องการแบบตีนอก turn กับ skill ธรรมตีธรรมดานะเนี่ยก็จะฮิวคืนนะแทบไม่เสียอะไรไปเลยครับผม เดี๋ยวผมจะไม่ฮิวเลยนะผมจะรอดู เนี่ยฮะ <coughs> ถามว่าฮิวคืนได้ไหมมันฮิวไม่เกินนี้นะผมลองเล่นมาหลายครั้งละมันก็จะวนๆอยู่ประมาณนี้นะฮะ ตุ๋งติ๋งเข้าไปครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ผมว่าถ้าไปเล่นในทีมเนี่ยผมว่ามันจะเก่งตอนที่ว่าศัตรูมีเยอะนะสำหรับพี่ Blade นะอันนี้ผมไม่รู้ว่าคนคิดยังไงนะส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเก่งตอนที่มีตัวละครศัตรูเยอะๆนะฮะพี่แกจะได้ออกไปฟันบ่อยๆนะ ถ้าเกิดศัตรูตรงข้ามมันน้อยเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยโหดเนาะอาจจะต้องเล่นคู่กับสักตัวหนึ่งแต่จริงๆมันก็มีปัญหานะก็แค่ยืนรอให้ turn มาครบนะผมแต่ถ้าคนต้องการความเร็วในการลงพวกแบบ พวกฮอเนาะ Forgotten Hall นี่อาจจะต้องปรับทีมอยู่พอสมควรนะฮะแต่ผมรวมๆผมว่าพี่แกเก่ง เก่งเบอร์นะครับผมเป็นตัวทำลายล้าง ธาตุลมเนาะที่เข้ามาใน 1.2 นะครับผม โอเคครับผมก็ทำการรีวิวไปคร่าวๆนะฮะสำหรับการเล่นแบบทดลองเนาะแต่ให้เล่นจริงอาจจะโหดกว่านี้นะฮะเพราะว่าทีมมันจะพร้อมกว่าผมนะแล้วก็เลือกตัวละครที่แบบเรียกว่าบิว เอาตามอารมณ์อะไรประมาณนี้นะฮะอาจจะเอาโบเนียมาดึงอะไรเงี้ยมีจิงหยวน buff อะไรเงี้ยอาจจะฟันไส้แตกเลยก็ได้ครับผม ถ้าให้เทียบกันระหว่างจิงหยวนเนาะเอาเป็นแบบ2ผู้ชายที่เพิ่งเข้ามาเป็นตัว damage เนาะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเก่งกว่านะแต่รู้สึกว่าจิงหยวนอาจจะนำกว่าอยู่นิดนึงนะ อันนี้ผมเคยใช้จิงหยวนจริงนะฮะ <laughs> เพราะมีของตัวเองนะส่วนเบสผมไม่เคยใช้จริงนะฮะก็ต้องลองดูนะครับผมใครรู้ก็บอกด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ